เอาละค่ะ มาเริ่มเรียนกันดีกว่า วันนี้อาจารย์อยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าคาบนี้สำคัญมาก อาจารย์จะพาทุกคนมารู้จักกับมิติแห่งความตาย ฟังดูอาจจะเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิด
มิติความตาย สอนเหี้ยอะไรเนี่ยไร้สาระชิบหาย สัตว์
ระหว่างมิติความเป็นและความตาย
พอบังคับหน่วยกิตวิชาเสรีแท้ๆ กูเลยต้องมานั่งเรียนอะไรไร้สาระแบบนี้
มีเส้นกั้นบางๆที่กั้นระหว่างสองโลกนี้ไว้ด้วยกันอยู่
เห็นชื่อวิชาเข้าใจโลก กูก็นึกว่าเรียนอยู่ชิว
บางครั้ง มันก็ทำให้วิญญาณ
สอนความเป็นไปในโลกนู่นนี่นั่น
สูญเสียความทรงจำไป
ที่ไหนได้ ไอ้เหี้ยมาเวโลกความตายซะงั้น
แต่มันก็จะมีสื่อ
อืม
ไอ้สัตว์เอาซะกูไปไม่เป็นเลย
กลางบางอย่าง ที่สามารถเชื่อมต่อสองโลกนี้ไว้ด้วยกันได้ ในระหว่างที่สองโลกนี้เองตัดขาดออกจากกัน มันทำให้ คนเป็นไม่สามารถมองเห็นคนตาย มีเพียงคนตายเท่านั้นที่มองเห็นคนเป็นได้ ดังนั้นมันจึงทำให้คนตาย ไม่สามารถรับรู้สถานะของตนได้เลย ว่าเป็นคนเป็น หรือคนตาย
เออไอ้บอส มึงว่าไงวะเรื่องที่อาจารย์สอนอะ ครูว่าแม่งหลอนชิบหายเลย แต่จะว่าไปไอ้สื่อกลางที่เชื่อมโลกสองฝั่งเข้าหากันได้นี่ น่าอาจจะมีจริงก็ได้นะเว้ยไอ้สื่อกลางที่ว่าเนี่ย
คือมึงหลอนตามจานเหรอ
ไอ้สัตว์มึงจำได้ปะเรื่องที่มีเด็กโรงเรียนเราฆ่าตัวตายในห้องน้ำอะ เขาว่ากันว่า คนที่ไปใช้ห้องน้ำเนี้ย จะเห็นวิญญาณเด็กคนเนี้ยอยู่ในกระจกบ่อยๆเว้ย
พูดที่อะไรของมึงเนี่ย มันตลกนะเว้ย
ไม่บอกนะมึงกลัว ฮะ ไอ้สัสเลย
คือก่อนที่พวกแม่งจะเห็นน่ะ แม่งไปเล่นเคาะกระจกเรียกผีกันในห้องน้ำมา เขาว่ากันว่า
ขอแบบนี้เหรอเพื่อน
ไอ้สัส นั่นเหี้ยอะไรของมึง เอาเป็นว่า มึง ก็อย่าไปขอซีซัวแล้วกัน เก็ตปะ
เก๋เพื่อน
ได้เข้าไหม
ไป รอเลี้ยงก่อนไอ้สัส
รีบเพี้ยอยู่ยาชิบหาย
กูว่าวิญญาณแม่ง ไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายอ่ะ มีห่วงก็เลยไปเกิดใหม่ไม่ได้ กูว่าเขาต้องการความช่วยเหลือว่ะ เฮ้ย มาเว้ยอ่ะ
มา เชี่ย ถ้าเรามองว่ากระจกเป็นสื่อกลางเชื่อมต่อระหว่างสองโลกอะ มันก็เหมือนกับประตูอะ เหมือนเวลามึงจะไปเข้าบ้านใครอย่างเงี้ย มึงก็ต้องเคาะประตูใช่ปะ และที่สำคัญนะเว้ยเจ้าของบ้านอะต้องต้อนรับเราด้วย
คือมึงจะหมายความว่าไงวะ
คือ เขาว่ากันว่าเพื่อที่เปิดประตูระหว่างโลกความเป็นความตาย มึงก็แค่ต้องเคาะเป็นจังหวะ แค่นั้นเอง แล้วก็แค่ รออีกฝ่ายขานรับก็แค่นั้นอะ
เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มแล้วนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ย ขอให้มาถามท้ายคาบนะคะ มาเริ่มกันที่ความหมายของความตาย ความตายนะคะก็คือ ค่ะ
อาจารย์ครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาครับ
ได้สิ ถ้ามีอะไรที่อาจารย์พอจะช่วยได้ อาจารย์ก็จะช่วยนะ
คือว่า อาจารย์พอจะรู้เรื่องที่นักศึกษาฆ่าตัวตายในห้องน้ำใช่ไหมครับ ผมคิดว่าวิญญาณของเขาไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะยังไม่รู้ตัวว่าเขาตาย ผมอยากจะช่วยเขาอะครับ ผมได้ยินมาว่าอาจารย์สามารถติดต่อวิญญาณได้ อาจารย์พอจะช่วยได้ไหมครับ
เรื่องนั้นอาจารย์ก็พอรู้มาบ้าง แล้วอาจารย์ก็อยากช่วยนะ แต่คือต้องบอกอย่างนี้ ถึงอาจารย์จะสื่อสารกับวิญญาณได้ แต่ถ้าวิญญาณตนนั้นจมปากกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปแล้ว พูดอะไรไปเขาก็ไม่ฟังหรอก ว่าแต่ทำไมเราถึงอยากจะช่วยเขาขนาดนั้นน่ะ
คือผมเข้าใจเขาอะครับ ผมเข้าใจว่าการที่ไม่มีใครเข้าใจมันเป็นยังไง ผมเคยอยู่อย่างโดดเดี่ยวกับความรู้สึกพวกนั้นนะครับ ผมเคยคิดจะทำแบบเด็กคนนั้นด้วย ผมเลยอยากช่วยเขาอะครับ อาจารย์พอจะช่วยได้ไหมครับ
อาจารย์เข้าใจแล้ว งั้นวันนี้เราลองกลับไปที่ห้องน้ำนั้นอีกครั้งหนึ่งนะ แต่อย่าลืมว่าการที่จะสื่อสารกับวิญญาณนั้นได้ เราต้องทำให้เจ้าบ้านเขายอมรับเราซะก่อน บางทีเราอาจจะไม่ต้องเคาะเรียกเขาก็ได้ แค่ลองฟังเสียงเขาดู ไม่แน่ เขาอาจจะกำลังเรียกเราอยู่ วันนี้เราลองกลับไปที่ห้องน้ำอีกรอบนึงนะ
เข้ามาได้
กูขอโทษ ขอโทษที่รู้ทุกอย่าง แต่กูไม่เคยกล้าที่จะพูดออกไป
ขอโทษ ขอโทษอะไรวะ
ที่กูเป็นต้นเหตุทำให้วิญญาณมึงมาติดอยู่ในห้องน้ำแบบเนี้ย ขอโทษที่ กูเห็นพวกแม่งกระทืบมึงแต่ กูไม่เคยกล้าพูดอะไรออกมา
เงิน
กูบอกไม่มี
จ่ายไปดิวะ ไม่มีใช่ ไม่มีใช่ฮะ ไม่มีใช่ นิ่งสัส เงินอยู่ไหนฮะ
กูบอกไม่มี
ไม่มีเหี้ยอะไรฮะเงิน
ไม่มี
พอมึงโดนแบบนั้น ซ้ำๆมึงก็เลยตัดสินใจแบบนั้น แต่หลังจากที่มึงตายไปแล้ว พวกแม่ง ดันโทษว่ามึงอ่อนแออีก แถมยัง ไปขโมยนาฬิกามาจากศพมึงอีก แล้วไอ้พวกนั้นมันก็เอานาฬิกามาให้กู แถมยังขู่ว่าให้ใส่ไว้ตลอด ไม่งั้นมันจะมากระทืบกูแทน ระหว่างที่ความรู้สึกผิดในใจกูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พวกแม่งกลับเอาเรื่องนี้ ไปเป็นเรื่องเล่าผีอะไรก็ไม่รู้ พอกูรู้เรื่องเกี่ยวกับการเคาะกระจก กูเลยคิดว่านี่ เป็นช่องทางเดียวที่กูสามารถติดต่อกับมึงได้อีกครั้ง ครั้งแรกที่กูมา กูเห็นแค่ข้างหลังมึง แล้วมึงก็หายไป ตอนแรกกูก็เกือบจะถอดใจแล้วเหมือนกัน แต่อยู่ดีๆอาจารย์ก็เดินมาบอกกับกูว่า
อาจารย์คิดว่าวันนี้เราลองกลับไปที่ห้องน้ำนั้นไหม
กูเลยมายืนอยู่ตรงเนี้ย มายืนอยู่ต่อหน้ามึง คือ กูขอโทษมึงจริงๆนะเว้ย กูรู้ว่า กูไม่สามารถกลับไปแก้ไขสิ่งที่กูทำผิดพลาดในอดีตได้แล้ว แต่กูสัญญา ว่าต่อจากเนี้ย กูจะทำเรื่องนี้ให้มันถูกต้องเอง